อ่า
เห็นเหรอ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า มาจ้ากินข้าวสวย กินข้าวสวยกับ
อืม
น้อง เอาหนีไปใส่ แต่เป็นคนอยากอาย
อ๋อ เอาไหวบ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับหรือยัง
น้องนิวตัน
อันนี้
นี่มันวิดีโอใช่ไหม
<laughs> คนเล็กอยู่ทางนี้
ไหนล่ะ
คนโตอยู่ทางนี้
อืม
เวลากินข้าว
มองไม่เห็นคนเล็กเลย
อุ้ยคนเล็กอยู่ทางนี้แหละมันแดด มันแดด มาจ้ะมื้อนี้ได้ สั่วข้าวปุ้น ข้าวปุ้นผัก ผักกะละมังหนึ่ง มาจ้า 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 เอา
ยังใส่
พี่โป้หนูไปไหน
เจลลี่วิตามินหนูไปไหน
เออเจเล่หนูไปไหนอ่ะ
เรื่องนั่นล่ะ
พี่นิว
แล้ววอม
เจลลี่วิตามินหนูไปไหน
ในโต๊ะมันบ่มีบ่
พี่นิว หายน้องสิ
หรือว่ามันหรือว่ามันจะเอาไปซ่อน
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่ไงมันอยู่ข้างล่าง
โอ้มันหล่นไงลูก
อืม
อันนี้ อีกอันนึงอยู่ไหน อีกอันนึงเด๋ อีกอันนึงอีดาวไว้ใจ
ไม่
ไม่รู้ไม่ชี้
ว้าย
ไม่เห็น
<laughs> ว้าย อืม พี่นิว มาเด้อ มาเด้อ
ไม่อยากกินเจลลี่วิตามินบิวตี้
อยากกินนั่นเดี๋ยว อืม อืม
ก่อนมาตก
อืม
ผักเป็นยังไง
กินสกปรกจังเลยอ่ะ
อืม
หืม <laughs> ทำไมกินสกปรกจังเลยแม่แหนง ขอช่วยหน่อย
อืม
แม่ครับผมจะบอกนะ
บอกว่าไง
เต่าทะเลชอบกินอะไร
บอกมันจะกลุ่นอะไร
แต่ไม่ใช่แมงกะพรุนน่ะ
ไม่รู้ อ่ะ
ไม่ห่อกับพูด
พี่หนิงครับ หรือไม่เต่า
อืม
มาจากต้นนี่ไหมบอกมาหลาย
ทะเลชอบกินอะไรแบบไม่ใช่แมงกะพรุน
ไม่รู้หมุนหมดขืนหันที่เขา
ก็ไป
หมดขืน
ขึ้นกับ
เต่า
ที่เขา
บ้านนี่
ทะเล
หมดขืนที่เขาแม่ยาย
มันชอบกินสาหร่ายหรือไม่
อ่ะมันอยู่ในที่เขา
พี่หนิงครับเต่าทะเลชอบกินผัก
ครับ
มันเขาตะวันบ่ออก
บุ้งไหม
เต่าทะเลชอบกินผักบุ้งไหม บอกน้องนิวหน่อยนะครับ เต่าทะเลชอบกินผักบุ้งไหม เม้นให้น้องนิวหน่อย น้องนิวสนใจเรื่องเต่า กับแมงกะพรุน
กับสัตว์
สนใจมาก
กับสัตว์น้ำด้วย
สัตว์น้ำ สัตว์น้ำทะเล ใช่ไหม
ใช่
สัตว์น้ำทะเลทุกชนิด น้องนิวกำลังสนใจ ใครมีอะไรแนะนำ เม้นให้น้องนิวหน่อยนะครับ
อืม
อืม
คลิปหน้าก็มีคำตอบ
อืม
ถึงแล้วเว่า
หรือใครมี หรือใครมีรีวิว รีวิวแมงกะพรุน อะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับน้ำทะเล เอามาให้น้องนิวรีวิว รีวิวได้นะครับ ชอบมาก
รู้สึกเจอ
ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหมคะ อืม
กายกาย กินนะกิน
จะ
ไอ้
มองไม่เห็น จะอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆนี่
น้อง น้องตัวเขียว
นี่อยู่ใกล้ๆเองอยู่ใกล้ๆกัน <laughs> ลงมือกินพี่นิวกินข้าวพี่นิวกินข้าวกับไข่เจียว
อืม
ใครมีคำตอบ บ้าง
เรื่องอะไรอีกอ่ะ อืมมีคำถามเยอะจัง
นอกจาก
กินข้าวก่อนสิ กินข้าวก่อนแล้วค่อยถาม กินข้าวให้หมดจานก่อน มีอะไรค่อยเล่าให้ท่านผู้ชมฟัง
ว่า
หืม หืม
จะบอกนะ
อืม
ที่เราจะเห็นนั่นก็คือคำตอบ คำถามนั่นก็คือ อะไร
อย่าเพิ่งถามกินก่อน กินให้หมด ชามก่อนข้าวแล้วค่อยมาถาม อืมอืมอืม มีลูกก็แบบ
กิน
อืม ฮะ ก็เห็นอยู่ด้วยเหรอ เล่นได้ป่ะเล่นได้ป่ะกินข้าวด้วยเลย จ๋า
เผ็ดมาก
ไปเลยป่ะ
เผ็ดอยู่
อืมพี่เนียวกินข้าวเร็วๆพี่เนียว กินข้าวเลยน้องจะได้กินต่อ
แมงวัน
ใส่มา
ทำไมมันถึงถูกอยู่ตรงปีก
จ๋า อืม
ได้มะ
ดูไฟมันก็สุกอยู่นะ
น้ำได้นะ คันมาตอมของลูกลูกก็ไล่มาเห็นมาหาหาดู
อื ม
ปีกมันบ่ถือกาวอ่ะ
เออเดี๋ยวมันกระเทือ
เดี๋ยวมันกระโดน
เบิ่งนี่ดิ ปีกมันถือแล้ว
อืม
ตัวนึง
ถ้าเพิ่นยังนั่งจากมึนจักหน่อยนะ
อืม นี่ค่ะนี่ค่ะพี่ป้น
ตรงนี้แม่น้ำบ่ น่ะ ตรงที่ขาวอยู่แม่น้ำบ่
บ่บ่ กาวกาว
เฮ้ย
น้ำกาวนั่นแหละ
อืม
มากินลูกกิน
กินก่อนครับ สีขาวๆแต่หางเผ็ดอยู่เด้
อืม เผ็ดนี่แหละ ก็ใส่พริกหน่อย
ผมว่าพริกเนี่ยมันก็ติดกับ บุ้นเหมือนกันนั่นแหละ
อืม
เผ็ดมาก จ้า
ไปเยี่ยมน้ำก่อน
เอาอะไร
เดี๋ยวน้ำเย็นในกระติก อืม
นี่คือน้ำใช่ไหม
อื ม
กิน
กินกิน
<coughs>
น้ำเปล่าซื้อว่าต้องอวดดอก
ทำไมมันถึงเปิดไม่ได้เปิดได้แล้ว
อืม
แม่ครับทำไมข้างนอกมันถึงเย็นด้วยดูดูลองลองแตะ
ครับ มันก็เย็นแล้วเนาะน้ำข้างในมันเย็น จ้ะ จ้ะ
แล้วมันเย็นออกข้างนอกแต่จังใด
มันก็อยู่ในตู้เย็นนะ
อ๋อ อืมจักไปถามครูแก้วพุ่น
อืม
อืม
บอกว่ายามครูแก้วโทรมาน่ะให้ถามให้ถามเขาอีหยังที่บ่รู้จักก็ถาม ถามแม่แม่บ่แม่นครูแม่บ่รู้จัก
เปิด ไวไฟ อยู่
คือเขากินข้าวไป ยาข้าวบ่ล่ะ ยายาว่ามัมมัมโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ป้อนเดี๋ยวเขา เราอยากกินข้าวบ่ลูก
อืม
มากิน กินเหมือนบ่
ไม่ครับ
กินข้าวเป็นแต่ใหญ่แต่ใหญ่ หืม แต่ปีโป้หนูอยู่ไหน
หายแล้ว
อ๋อค่ะ ให้อมเล่น
ครับเลือก
มันกินข้าวหน่อยมันเลยสะอึก
ขอเป็นยานั่งรอบนี้คือหุ่นรอบนี้ จักคือกัน เผ็ดเอา
อ้าวถึงหมด
เอาดอก
ตะ อืม ตะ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 
เผ็ด ตำหู
เหี่ยวแล้ว
เอาแบบนี้ฮะมันอยาก
หืม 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 เห็นไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะคนสวยอืมเห็นไหมคะคนสวย คนสวยเห็นแม่ไหม ดีลูกได้บันดีลูกได้บันเนี่ยวาย
เอาเอาไป เนี่ยเขาไล่เนี่ยเขา
อืม ดื้อ
ว่าเขาว่า
น้ำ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 อ่ะนั่งก่อนนั่งก่อนเร็ว นั่งก่อนค่ะนั่งก่อนเร็วโอ้ยทีลูกเลยแบบ อะดึงดึงดึงอะดึงดึงดึงอ่ะนั่งลงก่อนค่ะ โอ้ย ไปแล้วเด้อจ้ะสามีแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะมีแต่สิลูกแลนได้เยอะนี่ ไปแล้วค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบายขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะไปแล้วบ๊ายบาย